สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาพบกับนกอีกแล้วค่ะ วันนี้นกมียำแหนมค่ะ เป็นยำแหนมสดนะคะ แล้วก็มี แคบไก่ หรือว่า กากไก่เหรอ กากไก่กรอบ <laughs> ไม่รู้นกเจียวเอาน้ำมันนะคะ ก็เลยได้ ตัว แคบไก่มา นี่นี่นี่ กรอบมาก กรอบ วันนี้นกกินกับข้าวสวยนะคะ บางคนก็จะเป็นกินแบบกับแกล้มนะ มีน้ำพริกปลาร้า อันนี้ ทำเอาไว้ใส่ตู้เย็นนะคะ ขอคลุกกับข้าว เผ็ดๆเลย มาทานข้าวกันค่ะ ขอกินข้าวคลุกน้ำพริกก่อน อร่อย ข้าวยำแหนม อร่อย พอทำกินเองแล้วก็จะทำรสชาติไหนก็ได้เนาะ ถึงเครื่องไม่ครบก็แซ่บได้นะคะ ขาดขิง ขิงสดซอย อร่อย ผักชี หนังไก่ที่เขาเจียวน้ำมันได้เขาเรียกว่ากากไก่ใช่ไหมคะ ไม่ได้แคบไก่ใช่ปะ นกก็ไม่รู้เหมือนกัน มากินข้าวเป็นเพื่อนกันหน่อยค่ะ <laughs> วันนี้อร่อยมาก ผักกาดขาว แต่ก่อนนะ นกก็ชอบกินใบ แล้วแบบว่า พอมีแฟนใช่ไหม แล้วแฟนเขาชอบกินแบบกินใบเหมือนกัน นกก็กินก้านก็ได้ จริงๆนกกินอะไรก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดนกหักนกกินก่อน นกจะกินใบก่อน มันก็เลยเป็นการแบบเคยชิน มันก็ชินมาแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้จะกินปุ๊บก็หักลำต้นมากินก่อน อร่อย ข้าวคลุกน้ำพริกก็อร่อย อร่อย สะระแหน่ค่ะ สะระแหน่ หรือเขาเรียกว่าเปปเปอร์มินต์ใช่ไหม แต่ก่อนนกเรียนอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะ นกชอบไปกินยำที่ตรงตลาดแถวแถวขนส่งฉะเชิงเทราอะค่ะ มันจะมีอยู่เจ้าหนึ่งอร่อยมาก คือนกอาจจะเป็นคนชอบกินเปรี้ยวก็ได้นะ แล้วแบบ เจ้านี้เขาทำแบบโดนใจเรามากเลยอะ แบบเปรี้ยวเค็มไม่ติดหวาน แล้วมันอร่อยแบบต้องกินซ้ำอะแต่นกจำไม่ได้ว่าตลาดมันเปิดวันไหนบ้างหรือว่าเปิดทุกวันก็ไม่รู้นกจำไม่ได้นะ แต่นกไปกินบ่อย นกเคยกินครั้งหนึ่งแล้วนกก็กินแบบซ้ำๆอย่างเงี้ยประมาณ3วันอะพาเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ย พอมาทำกินเองมันก็ได้รสชาติหนึ่งนะ แต่นกอะไม่ค่อยรู้วิธีทำตัวข้าวปั้นเท่าไหร่ นกก็ทำแบบ มีอะไรก็ทำแบบนั้นนะ ใส่พริกแกงใส่ใบมะกรูดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ขยำไปทอดที่นกไม่ค่อยถ่ายคลิปเพราะว่า ก็ทำงานด้วยแล้วก็ปกตินกกลับมานกก็กินอะไรแบบทำอะไรก็ซ้ำๆเดิมๆอะค่ะ ก็เลยไม่มีอะไรที่มันแปลกใหม่ที่เอามาถ่ายคลิปลงนะ แต่นกก็จะพยายามที่จะแบบหาอะไรที่นกอยากกินแล้วก็ทำให้คิดถึงบ้านน่ะ เดี๋ยวทำให้กินอีกนะคะมันกรอบแบบกรอบจริงจัง มันไม่เหมือนหนังไก่ทอดนะคะ มันไม่ใช่แบบหนังไก่ชุบแป้งทอดอย่างนั้นนะ คือเรา มันเอาไปเจียวแบบเพียวๆเลยค่ะ ไม่ได้ใส่น้ำมัน ไม่ได้ใส่อะไรนะ ให้หนังไก่มันคายตัวน้ำมันออกมาเองอะค่ะ อร่อยแต่นานๆนกก็ทำทีนะ แค่เอาน้ำมันมาเฉยๆ ก็เลยเอาว่างๆก็เอามาเจียว มันจะได้ไม่มีกลิ่นตลอดนะมีลูกโดดด้วยแต่ตัวแหนมซื้อมานะคะ ไม่ได้ทำ นกทำแหนมไม่เป็น ก็อยากจะลองทำอยู่นะ แต่กลัวมันจะไม่เป็นแหนมอะ พริกทอด น้องไม่กรอบแล้ว ใหญ่หวาน อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะ คิดถึงที่บ้านด้วยนะ อีกไม่กี่เดือนเดี๋ยวก็ได้กลับไปเจอกันละ คิดถึง อยากกลับไปกินกุ้งเผาแล้ว จริงๆอยู่คนเดียวก็ ทำอาหารแบบง่ายๆอะไร มีอะไรก็กินอย่างนั้นนะคะ หรือว่าทุกคนล่ะ แต่พออยู่บ้านนี่พร้อมหน้าพร้อมตา ทุกมื้อทุกมื้อต้องคิดเมนูอาหารว่าจะกินอะไรดีนะบ้านนกเป็นอย่างนี้นะ ไม่ได้มีเรื่องอะไรคุยมากมายนะแค่แบบว่า เหมือนกับเนี่ยตอนนี้กำลังกินอาหารอยู่เอ๊ะมื้อถัดไปจะกินอะไรดีนะ ครอบครัวเราจะเป็นแบบนี้นะ นกเป็นคนที่ชอบกินอาหารรสจัดมากเลยนะ ถ้าเกิดเมนูวันไหนหรือมื้อไหนไม่มีรสชาติเผ็ด หรือว่าเปรี้ยวอย่างเงี้ย มันจะกินไม่แบบ ไม่ชื่นใจอะค่ะ ลืมว่ามีต้นหอม อร่อย อร่อยจนจะคำสุดท้ายแล้วเนี่ย เอาละค่ะสำหรับวันนี้นกก็อิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านกจะทำอะไรฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้นกด้วยนะคะ วันนี้นกขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย